การจัดหิ้งและตำแหน่งทิศทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถูกต้องเพื่อเสริมสิริมงคล เรื่องนี้ก็เป็นส่วนประกอบสำคัญ เพราะเป็นการบูชาเบื้องต้น การจัดแบบนี้ได้ยึดหลักตามระดับความบริสุทธิ์และศีลธรรมเป็นพื้นฐาน เริ่มจากพระพุทธรูปนั้นต้องเป็นประธาน และอยู่สูงกว่าทุกตำแหน่ง เพราะเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ที่ใหญ่เหนือสรรพสิ่งทุกจิตวิญญาณทั้งปวง สำหรับกรณีที่วางพระโพธิสัตว์ไว้อยู่เหนือพระอรหันต์นั้น ต้องพิจารณาเฉพาะพระโพธิสัตว์ที่ปรารถนาในพุทธภูมิ หรือปรารถนาที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ไม่ว่าลำดับไหนก็ตาม แต่ในความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งนั้น มักจะตั้งพระอรหันต์ไว้เหนือพระโพธิสัตว์ เช่น พระศรีวลี พระอุปคุต เป็นต้น เพราะมีความเชื่อว่าท่านตัดกิเลสได้หมดแล้ว ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดกันอีก มีความบริสุทธิ์มาก ควรจะเอารูปเสมือนท่านไปไว้อย่างน้อยในตำแหน่งความสูงเดียวกัน หรือเหนือกว่าตำแหน่งของพระโพธิสัตว์ หรือทำการแยกหิ้งของพระโพธิสัตว์ออกมาต่างหาก ซึ่งตำแหน่งของพระโพธิสัตว์ต้องสูงกว่าเทพเจ้า สำหรับพระที่ใช้ห้อยคอ หรือรูปเหมือนของพระสงฆ์องค์สำคัญนั้นไว้รวมกันได้ การจัดเรียงจากบนลงล่างตามความบริสุทธิ์ หนึ่ง พระพุทธเจ้า คือพระพุทธรูปทุกปางอย่างสูงสุดเสมอ สอง พระโพธิสัตว์ โดยเฉพาะที่ได้รับพยากรณ์แล้วว่าจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต สาม พระอรหันต์ สี่ พระโพธิสัตว์ที่เป็นอริยบุคคล อริยสงฆ์ ห้า พระสงฆ์ หก เทพเจ้าทั้งหลาย ดูตามอายุของท่าน ถ้าเทพเจ้าทางฮินดูนั้น จะจุติมาก่อนเทพเจ้าจีน เจ็ด รูปพระมหากษัตริย์ บุคคลสำคัญต่างๆที่เราเคารพ ในเรื่องการจัดตำแหน่งต่างๆนั้น แล้วแต่ความเชื่อ แล้วแต่ลัทธิ ไม่มีใครถูกหรือผิด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เหมือนกันก็คือ หนึ่ง เมื่ออัญเชิญพระพุทธรูป และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มาจัดวางในตำแหน่งของท่านที่เหมาะสมแล้ว ต้องสวดมนต์กราบไหว้เป็นประจำทั้งกายและจิตบริสุทธิ์ ถ้าไม่ไหว้ พระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ท่านก็เป็นเพียงรูปปั้นหรือตุ๊กตาธรรมดา การสวดมนต์ท่องคาถาศักดิ์สิทธิ์ การกราบไหว้และอุทิศบุญให้ท่านเหล่านั้นเป็นประจำ จะทำให้เกิดพลังแห่งความดี พลังแห่งบุญ และทำให้เหล่าปวงเทพเทวานั้นรับรู้รับทราบ และมีดวงจิตวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่เพื่ออวยชัยให้พร ให้เป็นสิริมงคลต่อชีวิต สอง ตำแหน่งทิศ แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาว่าจะหันไปตามทิศใด แต่อย่าหันไปทางทิศตะวันตก ไม่ควรที่จะติดหิ้งหรือฐานพระไว้ใกล้ห้องที่เป็นอัปมงคล เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม อย่านำหิ้งหรือรูปของท่านไปติดไว้ที่ผนังห้องส้วม เพราะเวลาเราทำการกราบไหว้ สักการะบูชา ก็เหมือนเรากราบสิ่งอัปมงคลรวมไปด้วย พลังมันขัดแย้งกัน สาม ส่วนหิ้งพระหรือแท่นบูชานั้น ต้องสะอาดสะอ้าน มีการปัดกวาดสิ่งสกปรก เศษธูปเทียน เศษดอกไม้ และทำความสะอาดภาชนะต่างๆ ที่ใช้ในการบูชา เมื่อได้จัดตำแหน่งให้ถูกต้องแล้ว อย่างน้อยก็ทำให้จิตใจของผู้ที่บูชานั้นแจ่มใส เป็นระเบียบ ก่อให้เกิดสมาธิและความเชื่อมั่น ในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้ว มักจะทำอะไรก็ตามในโลกนี้สำเร็จได้โดยง่าย เพราะจิตนั้นมีพลัง